ใครกลั่นแกล้งพี่ศรีครับจุกรู ด้อมส้มจุดประทัดเลยครับ นะครับด้อมงานนี้นะครับต้องเปิดเพลงธรณีกันแสง นะงานนี้เขาเรียกว่าเกมแล้วครับพี่ศรีครับ ใครกล้าแกล้งพี่ศรี
นะครับเกม
นะครับ ถูกกลั่นแกล้งนะครับโดนกลั่นแกล้งครับพี่ศรีครับ โอ้ใครจะไปกลั่นแกล้งพี่ศรีได้นะครับ นะคนระดับพี่ศรีเนี่ยใครจะไปกลั่นแกล้งแกยากครับ มีแต่แกนะจะไปร้องเรียนคนอื่นอย่างเดียว งานนี้นะครับต้องเปิดเพลงธรณีกันแสง นะงานนี้เขาเรียกว่าเกมแล้วครับพี่ศรีครับ นะครับเกมครับ โอ้โหนะโดนกลั่นแกล้งนะ โดนกลั่นแกล้งครับ 1.5 ล้านไปไหม มีหลักฐานยืนยันความบริสุทธิ์ไหมครับ พี่ศรียืนยันเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ โอ้พี่ศรีงานนี้เกมเลยครับ ให้กำลังใจพี่ศรีนะครับสู้ติดแน่ครับ ขังเดียวเลยเหรอเอางั้นเลยอ่ะ พี่ศรีเป็นคนรักชาติครับ เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม โอ้โหฟังเสียงพี่ศรีแล้ว ถูกกลั่นแกล้งนะครับพี่ศรีครับถูกกลั่นแกล้ง ใครนะใจร้ายจังไปแกล้งพี่ศรีจุกรู ใครครับ อย่าไปแกล้งพี่ศรี นะไม่เอาไม่เอา อย่าแกล้งพี่ศรี ใครละกล้าแกล้งพี่ศรีนะครับงานนี้ โอ้โหงานนี้นะครับ วันที่รอคอย แพ้ติดนานฟ้ามีตาเวรกรรม นะครับ นะโอ้งานนี้ โดนกลั่นแกล้งนะครับ ใครจะไปกลั่นแกล้งพี่ศรีนะไม่น่าเลย ทำไมทำกับพี่ศรีได้ นะ โอ้เกมอะไรงานนี้ ไม่รู้จะว่ายังไง นะครับก็เดี๋ยวจะดูนะครับว่า กองปราบไม่แถลงว่าไงนะตอนนี้เอาตัวไปสอบสวนแล้วครับ พยานหลักฐานแน่นเลยอ่ะ ใครจะเป็นทนายให้พี่ศรีโอ้ไม่กล้าหรอกหลักฐานแน่นขนาดนี้สู้ติดแน่แพ้ติดนานไม่ไหวแล้วมั้ง คลองเปรมรออยู่ได้ประกันตัวไหมครับได้ข่าวว่าเขาจะค้านนะครับ นะ นะ เชื่อครับว่าพี่ศรีไม่ได้ทำบางคนบอกผมเชื่ออะไรว่าพี่ศรีไม่ได้ทำคนเดียวอ๋อ อันนี้เป็นความเชื่อนะผมดูนึกว่าเชื่อว่าพี่ศรีไม่ได้ทำอ๋อเชื่อว่าพี่ศรีไม่ได้ทำคนเดียวอ๋อ แหมเข้าใจเล่นมุกนะ เชื่อเลยพี่ศรีเป็นผู้บริสุทธิ์ครับ ใครกลั่นแกล้งพี่ศรีครับทุกรู้ ด้อมส้มจุดประทัดเลยครับ นะครับด้อมส้มจุดประทัดนะฮะ นะครับจุดประทัดเลย ทนายไปช่วยหน่อยช่วยอะไรครับอ๋อเดี๋ยวเอาข้าวเอาอะไรเนี่ยเอาข้าวผัดไปให้หรือไงอ๋อ ใครวางงานพี่ศรีครับโอ้ใครเนี่ยเล่นวางงานพี่ศรีจะจบเลยใครวางงาน ได้เวลารับกรรมแล้วใช่ไหมจุดประทัดได้ไหมครับ วันนี้วันศุกร์ช่างมีความสุขเหลือเกิน นักร้องที่ร้องเรียนพิธาอีกคนหนึ่งน่าจะโดนไหมครับ โอ้ข่าวดีมาก วันนี้เป็นวันมงคลจริงๆโอ้โหนี่คนที่ชอบพี่ศรีเยอะนะจุดประทัดรอเลย นะ จุกรูจุกรูนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย จะได้เปิดการมองเห็นนะครับพี่น้องครับ โอ้ทุกคนมีความสุขกันเลยพี่ศรีจะรอดไหม อีกคนหนึ่งที่ร้องเรื่องหุ้นสื่อเนี่ยต้องโดนไหม ใครทำพี่ศรีขนาดนี้ โอ้ ยวงสวงให้เลยนะตำติดจรวดบ้าง นะครับพี่ศรีถูกกล่าวหาว่า ตบทรัพย์ 1.5 ล้านอธิบดีกรมข้าวนะครับ โดนจับไปแล้วนะครับพี่ศรีนะส่วนจะมีความผิดหรือไม่อย่างไรก็ต้องรอศาลตัดสินครับ รอวันนี้มานานแล้วอยากเห็นพี่ศรีโดนจับโอ้โหเนี่ยทำไมเนี่ยใจร้ายจัง ให้ศรีไปอยู่ชั้น14ได้ไหมอ๋อไม่ได้ห้องเต็ม โอ้ยปิดซอยฉลองเลยได้ไหมครับ โอ้โห ทำไมวันนี้อารมณ์ดีจัง นะ มีผู้เสียหายคนเดียวหรือหลายคนครับ รอวันเกมวันนี้เกมจริงๆแล้วหรือครับนะครับก็ว่ากันไปครับ นะครับ สีเสียงแหบร้องไม่เพราะเลยโดน นะครับ อยากเลี้ยงวายพี่เดจังครับจุกรูครับใครมีวายก็ส่งมาให้ได้นะครับผมไม่เอาตังค์อะไรนะครับเอาแต่วายนะใครรักก็ส่งมาหัวเราะหน่อยครับพี่เดจุกรูไม่ต้องหัวเราะนะครับ นะนี่แหละครับพี่น้องประชาชนเขาก็ถามว่า ยังไงดี นะครับนะยังไงดีครับ นะครับเนี่ยว่าควรจะดำเนินคดีไหม เพราะว่าไปดำเนินคดีอาญาอะไรต่างๆพี่น้องประชาชนเขามีความสงสัยอย่างนั้น นะ เอายังไงดีนะครับ นะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับว่ากกต.เราเนี่ยเป็นกลางหรือไม่อย่างไร นะฮะ นะ กกต.เขียนว่าสุจริตโปร่งใสเที่ยงธรรมสุจริตไหม ดำเนินคดีกับพิธาเนี่ย ตอนนี้ศาลตัดสินแล้วเขาไม่มีลักษณะต้องห้ามไอทีวีก็ไม่ใช่สื่อแต่ไปดำเนินคดีเขาเนี่ยสุจริตหรือเปล่าโปร่งใสไหมเที่ยงธรรมไหมเป็นธรรมกับเขาไหม นะครับ นะอันนี้ก็ยังไงกันนะครับ ก็ดูกันต่อไปนะครับ นะครับนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เราดูกันนะครับว่าจะยังไงนะครับ นะครับเรื่องใหญ่นะครับ นะ ก็และนอกจากนั้นเนี่ยรายงานการประชุมนะที่มันเป็นเท็จหรือแตกต่างจากที่ท่านประธานคิม ประธานของไอทีวีเนี่ย นะเคยจัดประชุม ผู้ถือหุ้นเนี่ยและเสร็จแล้วก็ไปทำรายงานการประชุมที่มันเป็นเท็จเนี่ย จะต้องติดคุกติดตารางไหม สมมุติมันเป็นเท็จ นะเป็นเท็จทำรายงานการประชุมมีคนมารับส่งอ้ามมาถามประธานคิมว่ายังเป็นสื่ออยู่ไหมอะไรเงี้ยนะเหมือนมารับจ้างวางแผนเล่นงานพิธาเนี่ยควรจะติดคุกไหม ทำรายงานการประชุมเป็นเท็จสมมติเนี่ยควรจะเอาติดคุกไหมน่าคิด นะครับเพราะว่ากรณีการร้องเรียนการแก้พิธาเนี่ย ความเห็นผมนะผมว่าแม่งเป็นขบวนการพี่น้องว่าไง ผมดูแล้วแม่งทำเป็นขบวนการ นะครับแต่หลังจากนี้แม่งจะเจ็บไปแล้วพวกนี้ ไม่รู้พิธาเขาจะเอาเรื่องเอาราวไหม เนี่ยหลายๆคนก็ถามว่ากกต.ควรจะต้องติดคุกติดอะไรไหม อันนี้ก็เป็นเรื่องทางบ้านการเมือง ส่วนเรื่องดราม่าวันนี้ก็มีเรื่องของคุณแม่สาวิตรีแม่น้องชมพู่ และก็คุณอนามัยสองผัวเมียได้มีการประกาศแยกทางกัน โดยคุณแม่สาวิตรีแม่น้องชมพู่บอกว่าผัวเธอนอกใจเธอเอาผู้หญิงมานอนในบ้าน ส่วนอนามัยผัวของแม่น้องชมพู่ก็บอกว่า ขอแสดงความเสียใจต้องขอโทษเมีย อยากจะกลับไปคืนดีเหมือนกัน ที่ผ่านมายอมรับว่านอกใจเมียทำผิด ก็เป็นเรื่องภายในครอบครัวนะครับ ก็อยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่า นะมันเป็นเรื่องในครอบครัว ระหว่างแม่น้องชมพู่กับสามีเขาใครที่เข้าไปด่าเขาไปวิพากษ์วิจารณ์ระวังนะครับจะโดนฟ้องหมิ่นประมาท เพราะมันเป็นปัญหาในครอบครัวของเขา นะผัวเมียเขามีปัญหากัน นะครับนะอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์ทำให้เขาเสียหาย เดี๋ยวจะโดนฟ้องหมิ่นประมาทมีโทษจำคุก2 ปีปรับ 200,000 บาท นะครับเข้าใจนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจนะครับที่ อนามัยกับสาวิตรีต้องแยกกันเพราะว่าผมรู้จักทั้งสองคนเขาเคยมาหาผมที่สำนักงาน ก็ขอแสดงความเสียใจนะ ที่ทำครอบครัวแตกแยกจริงๆแล้วก็อยากให้รักกันนะครับ คนเรากว่าจะรักกันนี่มันนานนะ วันดีคืนดีนี่ต้องมาเลิกมาลากันเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าจะแสดงความเสียใจนะครับ นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องฝากไว้นะครับ อุ๊งอิ๊งก็ให้สัมภาษณ์เรื่องซอฟต์พาวเวอร์เป็นเสมือนเสน่ห์ที่ทำคนหลงรัก เป็นพลังอำนาจที่จะทำให้คนคล้อยตามก็มีใครคล้อยตามอุ๊งอิ๊งไหมล่ะ นะมีไหมเสน่ห์นะอ่านคอมเมนต์บ้างนะลองดูที่คอมเมนต์เป็นไงเนี่ย คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมไปดูนะ ครับคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยแกก็คงจะต้องเรียนรู้อะไรเนี่ยบางคนบอก อุ๊งอิ๊งพูดไปเรื่อย บางคนบอกเราไม่สนใจซอฟต์พาวเวอร์ เราอยากมีกินมีใช้ เสน่ห์หรือสตรอเบอรี่ นะครับ นะฮะเนี่ยคนก็ด่าอุ้งอิงเยอะ นะครับ แล้วก็ชอบกินสตรอเบอรี่หรือเปล่า หมูกระทะหรือเปล่า คอควายบ้างนะ นะครับ แล้วก็เหน็บแนมว่าคุณหนูบ้างคนรวยบ้างเสน่ห์อยู่ชั้น14ทำผิดไม่ต้องติดคุกหรือเปล่าเนี่ยครับถุยบ้างอะไรบ้าง นะครับ นะครับ คนเขาเกลียดกันทั้งตระกูล ทราบหรือยังนะครับก็คนด่าเยอะนะเพราะฉะนั้นอุ้งอิงก็ลองไปดูนะครับว่า นะถ้าคุณมาพูดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์แล้วคนเขาด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ย มันจะเป็นเสน่ห์หรือไม่ นะครับผมก็ไม่รู้นะ ครับเนี่ยผมก็ดูนะมีแต่คนด่านะ เสน่ห์คือคนหลงรักแต่ถ้ามาพูดแล้วคนเกลียด ไม่รู้อันนี้เรียกว่าเสน่ห์เรียกว่าอะไรไม่รู้นะ อันนี้ผมอ่านจากคอมเมนต์นะในเพจดังๆ นะครับเนี่ยอย่างเช่นในไทยรัฐในอะไรเนี่ย นะครับเนี่ยมันจะเสน่ห์หรือเปล่าล่ะ นะผมดูแล้วมีแต่คนด่านะ นะครับ นะก็ว่ากันไปนะครับ